สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle แพนจะมาทำ random นะคะใน topic ที่ว่าเป้าหมายในชีวิตของเขาคืออะไรนะคะ และมีคุณอยู่ในนั้นไหมนะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งเป็น vice versa กันก็ได้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ผู้ที่เข้ามาชม random ในครั้งนี้นะคะ และเขาคนนั้น ว่าเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะธาตุดินเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ตอนนี้เนี่ยตัวคุณเนี่ยมีความนิ่งเงียบมากๆเลยนะ เงียบอยู่กับที่แต่มีความมั่นคงทางด้านจิตใจมากกว่าแต่ก่อนนี้เยอะแล้วแต่ก่อนอาจจะเป็นแบบว่า ร้อนรนแล้วก็คอยแต่ เฝ้าคิดเฝ้าพิจารณาอะไรพวกนี้เรื่องเกี่ยวกับ ทุกๆเรื่องอ่ะคุณจะเป็นคนอาจจะไม่นิ่งเหมือนกับทุกวันนี้ แต่ก่อนอาจจะเป็นแบบอะไรนิดก็เข้าถึงใจอะไรหน่อยก็เข้าถึงใจแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ อะไรเข้าถึงใจได้ยากนะจะใช้ความนิ่งพิจารณาถึงความเป็นไปได้มีการยอมรับเหตุและผลมากขึ้นกว่าแต่ก่อน เพราะว่ามันผ่านระยะเวลาช่วงที่คุณน่ะได้ปรับเปลี่ยนจิตใจมาได้ระยะหนึ่งแล้ว จากแต่ก่อนเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นแบบใจร้อนหรือวู่วามหรืออะไรใดๆก็เถอะนะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะจนกระทั่งว่า เดี๋ยวนี้อะไรต่างๆเนี่ยเข้าถึงใจได้ยากเพราะว่าอะไร คุณไปโฟกัสเกี่ยวทางด้านการงานการเงินของคุณซะมากเรื่องสัพเพเหระเรื่องไร้สาระอะไรต่างๆอ่ะไม่คิดตัดออกรำคาญนะมาทุ่มเทเกี่ยวกับการทำงานมากขึ้นมากขึ้น เพราะอยากให้อนาคตมันดีขึ้นนะคะ แล้วคุณเนี่ยนะมีความที่มีการรู้จักกับคนคนนึงคนที่เคยรู้จักกันมาวนเวียนอยู่ในชีวิตเนี่ยแหละนะหรือว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็วนเวียนอยู่กับคนที่ มีความสัมพันธ์เดิมๆคุยกันอยู่ในชีวิตเนี่ยนะมันมีความสัมพันธ์นี้ปรากฏขึ้นมาเพื่อนเก่า คนรู้จักเก่าๆมีการวนเวียนเข้ามานะตัวคุณนะเป็นคนที่ลักษณะดีนะเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะเวลาไปไหนตอนไหนเนี่ยมีคนที่จะเข้าหาเยอะแต่คุณก็ไม่ได้เคยสนใจใครง่ายๆเหมือนกันคุณก็ค่อนข้างที่จะปิดโอกาสปิดตัวเอง ปิดโอกาสคนอื่น คนที่ไม่ใช่น่ะจะไม่คุยด้วยให้มันเสียเวลามากมาย ไม่มีเวลาพร่ำเพรื่อให้ใครทุกวันนี้งานเงินทุกนาทีมีค่าสำหรับคุณมากๆแล้วทุกนาทีก็มีค่าแก่ ในทุกๆเรื่อง จะคิดแต่ในเรื่องบวกเท่านั้นมาดูเขาคนนั้นสิ ชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาตอนนี้เนี่ยนะตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นลักษณะที่อาจจะมีเรื่อง ภาวะทางการเงินหนี้สินหรืออะไรต่างๆก็ได้ภาระมากนะคะ เขาเป็นคนที่แต่ละวันมีการทำงานวุ่นวายเดี๋ยวไป นู่นมานี่ไม่ค่อยทำงานไม่ค่อยได้อยู่กับที่หรอกนะกิจวัตร ประจำวันเขาเยอะ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์นะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงไปไหนต่อไหนก็มีคนชอบคนรักนะ คนเข้าหาเยอะไม่ได้ขาด แต่เขาก็มีคนที่อยู่ในใจของเขาคนหนึ่งเหมือนกันนะ คนที่ ยังไง นิ่งๆเงียบๆอยู่ในที่ของตัวเองและมีความสวยสง่าน่ารักหรือมีความเท่หล่ออะไรก็ว่าไป เขามีใจให้ เขามีใจให้ในลักษณะที่ว่า ก็ต่างคนก็ต่างรอหรือต่างคนก็ต่างที่ยังไม่ได้พูดถึงรายละเอียดลึกๆว่ารู้สึกกันยังไง ได้แต่รู้ไกลๆว่าประมาณว่าน่าจะมีใจให้ฉันนะเขาก็คิดประมาณนี้ว่าคุณน่าจะมีใจให้เขาคุณก็คิดว่า เขาก็น่าจะมีใจให้คุณ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูความสัมพันธ์ลึกๆของคุณกับเขากันหน่อยสิเป็นเช่นใด มันเป็นเพราะว่าตัวเขานะตอนนี้เนี่ยเขาไปทุ่มเทกับการทำงานซะเยอะ ในด้านความสัมพันธ์น่ะเท่าที่ดูอ่ะ ไม่ค่อยได้ทุ่มเทอะไรสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าขาดซะทีเดียวก็มีการได้นึกถึงตราบเท่าที่เวลามีนอกนั้นน่ะ คิดบ้างไม่คิดบ้างแต่ส่วนมากจะเอาเวลาไปทางด้านการงานซะมากกว่า เขาอยากที่จะทำงานให้มันเสร็จลุล่วงไปนั่นก็คือ ภาระต่างๆเนี่ย ถาโถมมากมายเลยนะ มีทั้งเรื่องที่เป็นแบบเคลียร์ได้แล้วบางเรื่องก็ยังเคลียร์ไม่ได้แต่คิดว่า ตอนนี้เนี่ย ขอโฟกัสทางด้านการงานก่อนแต่ในด้านความสัมพันธ์อ่ะ ก็ยังคงถืออยู่เห็นไหมไม่ได้ปล่อยวางซะที่ไหนอ่ะ ถืออยู่แล้วรอวันที่มันจะมีความสดสวยและวันที่ได้มาพบมาเจอกัน นะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดแบบนั้น ตัวเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็มีความ ไม่มั่นใจกับอะไรหลายๆอย่างสถานการณ์ทางด้านการเงินของเขาด้วย เขา อยากที่จะมีอนาคตที่มั่นคงอ่ะ ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันสเปะสปะไปหมดเลยนะจับต้นชนปลายไม่ถูกไม่รู้จะอะไรก่อนอะไรหลังงานก็ยุ่ง ชีวิตภาระตัวเองก็เยอะนะ แล้วเหมือนกับตัวเขาเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก่อนหน้านี้ชีวิตเขามันดีกว่านี้ต้องเยอะแต่พอมาเจอมรสุมอะไรที่คาดไม่ถึงเนี่ย ทำให้เขาต้อง ปรับเปลี่ยนชีวิตเขาใหม่ จนกระทั่ง รูปแบบใหม่ๆเลยนะ จากที่แต่ก่อนไม่ต้องทำงานเยอะ ขนาดนี้แต่เดี๋ยวนี้ต้องทำงานเยอะเยอะขนาดเยอะยังไม่ค่อยที่จะ นำมา ใช้สอยได้เพียงพอแค่เดือนชนเดือนซะด้วยซ้ำนะคะ แต่ยังไงซะตัวเขาคาดหวังถึงว่า อยากจะมีความมั่นคงอยู่แล้วแหละเรื่องความมั่นคงเรื่องการเป็นอยู่ที่บ้านหรืออะไรเนี่ย อนาคตตัวเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่รักตัวเองมากๆมากกว่าสิ่งอื่นใดเลย มากซะจนที่ว่าบางครั้งอ่ะเขาคิดเลยนะว่า เขาขอโอกาสจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรต่างๆให้ชีวิตเขาเนี่ย มันผ่านมรสุมตรงนี้ไปได้สักทีเถอะ เขาอยากที่จะลืมตาอ้าปากได้หรืออยากที่จะ มีชีวิตใหม่ที่สดใสมากกว่าเดิมนะคะ เขาคิดแบบนั้น แล้วเขาคิดอะไรอีก เขาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ทหารตำรวจก็ได้ทำงานอยู่ในสถานที่ โรงพักหรืออัยการผู้พิพากษาอะไรก็ได้นะคะ รักความยุติธรรมยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดอะไรก็แล้วแต่ที่คิดว่าถ้าได้เงินเยอะแล้วไม่ยุติธรรมหรือไม่สะอาดพอคนคนนี้จะไม่ทำเลยนะ ต่อให้งานหนัก ขนาดไหนอะแต่ถ้าเงินมัน บริสุทธิ์เขาก็ยอมที่จะทำก็คือถ้าสิ่งอะไรที่มันผิดกฎหมายหรืออะไรเนี่ยพูดง่ายๆคือเขาจะไม่ทำเลย ถึงได้เงินเยอะเขาก็ไม่เอานะ เพราะเขาถูกเลี้ยงดูมาแบบนั้นในลักษณะที่เป็นคนดีคนที่มีจิตใจดีมีศีลธรรม เนี่ยศีลห้าต่างๆเนี่ยต้องมีประจำใจเขาเขาทำชั่วไม่ขึ้นถ้าเขาทำปุ๊บนะชีวิตเขาแย่แย่มากๆเลย เขาทำไม่ขึ้นแล้วเขาก็ไม่เคยคิดจะทำด้วย ในแต่ละวันน่ะเขามีเรื่องครุ่นคิดในชีวิตเขาเยอะ คนคนนี้นะถ้าเวลาเหนื่อยมากๆเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าการนอน ขอให้ได้นอนแบบนอนหลับแบบให้อิ่มเลยนะมีความเครียดมี การทำงานหนักเยอะมากนะช่วงนี้เนี่ย คุณอาจจะมองว่าเขาหายไปหรืออะไรให้รู้ไว้ได้เลยว่างานเยอะ ไม่มีเวลาพักผ่อนซะด้วยซ้ำแต่ภายใต้ใบหน้าของเขาอะ The Emperor น่ะมาบอกว่า คุณไม่ได้รู้หรอกว่าเขาอะลำบากสักแค่ไหนหรือเขามีอะไร เขาปิดบังความรู้สึกต่างๆตั้งกำแพง เพราะว่า เนี่ย ตัวเขาเป็น The Emperor เนี่ยเขา อีโก้เยอะภายใต้อีโก้เยอะเขาเป็นคนที่มีปมในปัญหาต่างๆตอนนี้เนี่ยที่รู้ด้าน Career Finance and Career มีปัญหา สิ่งเดียวเลยที่ตอนนี้เขาตัดสินใจคือหาเงิน ทำงานหาเงินทำงานหาเงิน อย่างนี้เลย คนคนนี้นะมีความดื้อดื้อจัดดื้อจัดมากนะ ทั้งดื้อทั้งอวดดีสารพัดอยู่ในคนคนเดียวเนี่ย ไปดูซิแผนในชีวิตเขาเป้าหมายของเขามีอะไรบ้าง The World The World ก็คือการที่เขาอยากที่จะพัฒนาชีวิตเขาให้มีความอุดมสมบูรณ์เป็น abundant น่ะ สมบูรณ์แล้วก็มีความมั่นคงมากๆ การเป็นอยู่การกินอยู่รวมทั้งอาชีพที่อยู่อาศัยอะไรให้ดีให้มาตรฐานน่ะ perfect เลยอะ แล้วก็ต้องการที่จะอาจจะคิดอยากที่จะเดินทาง หรือคิดอยากที่จะทำงานเสริม ธุรกิจเสริมออนไลน์ก็ได้นะคะเป็นได้หมด การใช้ภาษาด้วยก็ได้ เขาน่ะนะเขาคิดว่าตัวเขาน่ะเป็นคนที่ต้องการความชัดเจนในบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ตัวเขาก็ยังไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนได้ในบางสิ่งบางอย่าง เขาก็เลยไม่ได้รับตรงนั้น นั่นคือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจบางครั้งมันก็ย้อนแย้งไง เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มาก ความกระจ่างในชีวิตเขาหาได้ยากนะตอนนี้เลยอ่ะเขาก็เลยพยายามที่จะ ปรับปรุงตัวเองให้ดี แต่เขาเป็นคนที่คิดบวกนะอันนี้คือข้อดีของเขาคิดบวกเพื่อไง มันไม่สามารถที่จะคิดลบอะไรได้แล้ว เพราะเดี๋ยวชีวิตมันจะวุ่นวาย ก็เลยต้องคิดบวกแล้วคิดอย่างเดียวเลย อยากที่จะเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ ในชีวิตใหม่ของเขานั่นก็คือ อาชีพที่มั่นคง การงานที่ดีขึ้น ตำแหน่งหน้าที่นะ เขาเนี่ยอยากที่จะเดินทางในโลกใบเนี้ย ไปในทุกๆที่ที่เขาอยากไป เขาชอบเดินทาง แล้วการเดินทางของเขาแต่ละครั้งเนี่ย มันเป็นผลดีกับตัวเขา ก็คือเดินทางแล้วได้ผลประโยชน์ เดินทางแล้วมีอะไรเพิ่มเติมในชีวิต เขาเป็นคนที่ว่า ชีวิตเขาอาจจะหยุดอยู่นิ่งไม่ได้ ไม่เคยได้หยุดอยู่นิ่ง คิดทำอะไรพัฒนาตัวเองเสมอ ไม่เคยจนแต้มอ่ะ แต่เขาเป็นคนที่รักตัวเองมากกว่าสิ่งใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าถามว่าเขารักใคร รักตัวเองไง รักตัวเองมากๆ จน แทบจะเศษ1/3เลยมั้ง แล้วจะเหลือที่ไว้ให้คุณตรงไหนวะ ก็คุณดูเด็กเขาอะรักของของเขาตัวเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยไว้วางใจใคร มันอาจจะเป็นช่วงนี้ก็ได้นะใครจะรู้ แต่เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าที่มีกับคุณอะตอนนี้คุณอยู่ดีกินดีสบายแล้ว เขาไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ เขารู้สึกคุณอะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อม และเขาก็มองคุณในแง่ดีมาตลอดนะ ออกแนวแบบชื่นชมซะด้วยซ้ำว่าคุณเสน่ห์พราว เท่ smart นะ อันนี้ประชดเปล่าวะเนี่ย ไม่หรอกเขารู้สึกดีอย่างนั้นเขาดูอะไรหลายๆอย่างของคุณอะที่ผ่านมาว่าคุณอะ มีการพัฒนาตัวตนอยู่เสมอการไปเรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมการที่มีศักยภาพเนี่ย ไม่ใช่แบบให้วันเวลาผ่านไปโดยไม่ทำอะไร นั่นแหละเลยเป็นจุดที่ว่าหนึ่งในนั้นน่ะเป้าหมายของเขาอะก็คือการที่เขาอยากที่จะ เริ่มทำอะไรให้ดีขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้ว จากแต่ก่อนเนี่ยมีแต่ตัวเขาเรื่องงานเขาก็จะคิดวนเวียนอยู่แค่นี้ นั่นก็คือช่วงที่จังหวะชีวิตน่ะ ทั้งคุณและเขาอะได้มาบรรจบกันหรือว่าช่วงจังหวะที่เขาจะต้องทำอะไรแล้ว มันมี เวลา timing ที่ดีได้เกิดขึ้น ในนั้นน่ะคือเรื่องที่เขา จำเป็นที่จะต้องจบกับบางสิ่ง ทุกการจบมีการเริ่มต้นใหม่เขาจะเริ่มต้นใหม่ ในแผนเขาอะต้องการที่เริ่มต้นใหม่กับคนที่อยู่ห่างไกลจากเขาคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับเขาหรือการดำเนินการค้าขายหรือกิจการออนไลน์ก็ได้ เป็นได้ทุกสถานะนะคะสิ่งที่เขาคิดน่ะ ในสิ่งที่เขาลังเลนั่นก็คือความสงสัยในสิ่งที่ความไม่แน่ไม่นอนว่า ตัวคุณเนี่ย ยังที่จะคิด ที่จะไปต่อกับเขาหรือเปล่าหลังจากที่เขา ได้วางมือจากคุณมานาน <laughs> วางมือ ไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์เนี้ยห่างหายมานานได้แต่ไปทำงานในความสัมพันธ์ของตัวเองเนี่ย หาเงินหาเงินทำงานทำงานอยู่อย่างเงี้ย คุณจะเป็นยังไงต่อไปเขายังไม่รู้เลยแต่เขาก็คิดว่า อย่างน้อยๆตัวคุณก็คือต้องมีความดื้อใส่เขาละอย่างแน่นอนอันนี้ต้องเจอเต็มๆเจอด่านแรกเลย จะเอาแต่ใจและอาจจะพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่เขาในนั้นเขาคิดแล้วนะ วันที่เขาสามารถเคลียร์อะไรได้คุณก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละที่เขาจะต้องมาเคลียร์ด้วย <laughs> มาเพื่อต้องการให้คุณ ได้ นะ ให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งให้เขาได้เข้าไปในชีวิตคุณอีกสักครั้งหนึ่ง ซึ่งแต่ก่อนเคยเข้าแล้วก็อยู่ๆก็เดินออกไป เพราะเขาพร้อมที่จะเนี่ย ให้ความรักความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านั้นน่ะ มันมีอุปสรรคอะไรเข้ามามากมาย และสิ่งที่อยู่ในแผนเขาอีกก็คือเขาจะมุ่งหน้าในการที่ดำเนินธุรกิจการงานของเขาอะ ไปแบบไม่หยุดยั้ง ในการที่เขานั่งคิดแล้วก็พิจารณาหาเหตุและผล สิ่งเก่าๆนั่นก็คือเขาจะวนเวียนกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีก เพราะว่าอะไรอะทำไมถึงต้องกลับเข้ามาไปแล้วก็ดีแล้วไง เพราะได้ตระหนักรู้แล้วไงว่า คุณคือสิ่งที่ดีที่สุด คุณคือเป้าหมายและชัยชนะของเขา ที่เขาก็อยากมี ทำไมอ่ะเขาก็จะบอกทำไมอ่ะคนเราจะไม่อยากมีความรัก ก็รักตัวเองเต็มที่แล้วไงเพราะอะไร ไปใช้กฎแรงดึงดูดไง นั่นแหละเหตุผลถึงว่าทำไมรักตัวเอง เขารอคอยกับโชคชะตาและวาสนามาหาเขาโดยที่ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรทำ แต่เริ่มจากตัวเองก่อนไงรักตัวเองทำตัวเองให้พร้อม เพื่อจะได้ดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา เวลาเขานิ่งเงียบน่ะจะบอกว่าในนั้นน่ะ เขามีการที่ อยากรู้ชีวิตของคุณ เขาเป็นนักวิชาการ เขาต้องการค้นคิดหาวิธีรูปแบบใหม่ๆในการทำงาน เป็นคนที่เก็บตัว เพราะว่าเขาเพิ่งผ่านเรื่องเสียใจมาด้วยก็ได้นะ สักระยะหนึ่งละเรื่องที่อาจจะใครจะไปรู้ อาจจะ ไปคุยกับคนอื่นแล้วมันไม่เหมือนกับคุณ ก็เลยตอนนี้เนี่ย คิดได้ไงว่าคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดมั่นใจได้ว่า เขาอะตัดสินใจไม่ผิด แล้วแต่ก่อนเนี้ยล่ะทำไมเป็นเพราะอะไรอะ มันเป็นเพราะว่าช่วงเวลานั้นน่ะเขาอาจจะ มีสิ่งอื่นที่เขาคิดว่ามันดีกว่าเขา ดีสำหรับเขาดีกว่าคุณ หรือ ตัดสินใจผิดก็ได้ จนกระทั่ง Judgment มาบอกว่าสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เหมาะสมเนี่ยนะ จะเกิดขึ้นหลังจากที่เขาไปทบทวนและคิดใหม่ การเวลาทำให้ Judgment มาถึง ตอนนั้นคุณกับเขาอาจจะเป็นในช่วงที่ว่าถูกคนแต่อาจจะไม่ถูกเวลาก็ได้ มันก็เลยทำให้ทุกอย่าง กลับตลปัดวุ่นวายไปซะเหลือเกินนะคะ เขาต้องการความสัมพันธ์ที่เป็นแบบทิพถ้วยอ่ะก็คือมากล้นอ่ะ อยากอยู่ด้วยอยากเป็นคนของคนของคนละกัน อยากเป็นคนของกันและกัน นะ ในขณะที่ตัวคุณอะ มีความรู้สึกว่า ไม่อยากที่จะคิดอะไรแล้ว คิดว่ามันไม่ได้ปล่อยแล้วปลงอีกต่างหากทั้งปล่อยทั้งปลงเลย แต่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปลง ตัวเขาน่ะตอนนี้เนี่ยเขาแน่ใจชัดแล้วเขาจะทำอะไรให้คุณน่ะได้มากขึ้นกว่าแต่ก่อน เพราะไงอ่ะ ไปแล้วมันไม่ดีไงไปโดนคนเขาแทงข้างหลังมา เจอคนไม่ดีเข้าเลือกคนผิด เขารับรู้ได้แล้วว่า สิ่งที่ดีที่สุดมันคือคุณในวันที่เขาไปได้รับสิ่งที่เลวที่สุดในชีวิตมา จากตัวเลือกที่เขาเลือกนักเลือกหนาเห็นไหมเลือกนักมักได้แล่ อยู่ดีๆหาเรื่อง <laughs> ไปเจอคนที่ไม่จริงจังเข้าคนที่สวมหน้ากากใส่คนที่หวังแต่ผลประโยชน์หรือไปทำอะไรลับหลังเขาไปแอบ มีความสัมพันธ์ลับซ้อนกับ คนของคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เขาก็เลยจอดเลยจอดสนิทเลย เป็นไงอ่ะ เก่งนัก เก่งนักมั่นใจนักนะ แล้วทีนี้มันเป็นช่วงของชีวิตของคุณและชีวิตของคุณขึ้น ในขณะที่ตัวเขาเนี่ยต้องไปฮิว เพราะว่าตัวคุณอะคิดอยู่แล้วแหละว่าคนคนนี้เนี่ย มีอะไรปิดซ่อนคุณมาโดยตลอดคุณรับรู้ได้โดยเซนส์ของคุณแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็คงไม่เอาดีกว่าคนแบบเนี้ยนะ เห็นเราเป็นแค่ตัวเลือกตัวหนึ่งในชีวิตอะไรประมาณเนี้ย มันใช้ไม่ได้ แล้วคุณก็เด่นขึ้นมาเลยทันที เด่นขึ้นมามีความสดใสนะแล้วไงต่อ คุณประสบความสำเร็จด้วยพอคุณเด่นคุณประสบความสำเร็จขึ้นมาแบบพุ่งพรวดเลยนะจนกระทั่งคนคนนี้เนี่ย เดาทางไม่ถูกเลยนะว่าเป็นขึ้นมาได้ยังไง เขารู้สึกผิดหวังสุดเหลือเกิน ที่เขาอะทำไมนะวันนั้นอะเขาไม่เลือกคุณถ้าเขาเลือกคุณซะตั้งแต่วันนั้นอะป่านนี้คงได้ลงเอยกัน นะ เป็นคนของกันและกันแล้วคุณก็ได้เป็นแฟนเป็นภรรยาแล้วเขาก็นะ คิดผิดไงเลือกผิด ตอนนี้เนี่ยมีความรู้สึกเบื่อหน่ายและเซ็งมากๆเลยว่า ปล่อยโอกาสให้มันเนิ่นนานมาเสียเวลา ไปกักความสัมพันธ์ซะอยู่ซะนานแต่ตอนนี้ เขาคิดถึงในเรื่องอนาคตนั้นที่มีกับคุณ นอกจากเรื่องงานแล้วอะก็คือเรื่องของคุณ เขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาจะต้องใช้ความพยายามอีกเยอะเลยในความสัมพันธ์ที่ปกติก็คือมาวินอยู่แล้วจะต้องได้อยู่แล้ว แต่ไม่เอาเอง และตอนนี้อยากจะได้เข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งมาเป็นแบบ มาอยู่ยาวเลยนะทีเนี้ยไม่ไปไหนแล้ว เพราะเขาอะต้องการอีกหนึ่งถ้วยของคุณ ให้มาเติมเต็มชีวิตเขาชีวิตเขาอะ มันจะมีแค่งานกับเงินอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วไง เพราะว่าเขา จะเสียใจมากถ้าคุณเดินออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้เขาจะทุรนทุรายนะคะ นี่ไงอยู่ไม่ได้ทุรนทุรายอยู่ก็ไม่มีความสุข เพราะขาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ตอนที่มีอยู่ก็ไม่ได้รักษาไว้ คุณเข้าไปอยู่ในหัวเขามีความแข็งแกร่งอีกต่างหากตอนนี้ ช่วงเวลาที่เขาเข้ามาในเวลาที่คุณได้แข็งแกร่งแล้วคุณคิดว่าไงอ่ะ ก็ตามฟอร์มมาแหละ เมื่อแข็งแกร่งแล้ว ก็พร้อมที่จะตัดได้แล้วเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วไงแล้วก็ไม่ต้องการแล้วด้วย แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย เขาอะมีความได้คิดมากในเรื่องของคุณแล้วนะณตอนนี้เนี่ยนะ เขาจะทำ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณมา ความพยายามทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณ เขาจะทำงานหนักมากๆเขาบอก ไปทางฟาร์มดูนะคะ เพราะคุณกับเขามันมี passion ถึงกันเยอะมากๆโดยเฉพาะเขาอะมี passion กับคุณเยอะ It is safe for you to love นะความสัมพันธ์ครั้งนี้มันปลอดภัยที่จะรัก romantic feeling นะคุณกับเขาเนี่ยมันต้องการความรักความโรแมนติก wedding เดี๋ยวจะมีการได้ commitment กัน แล้วก็จะมีการที่ว่า อาจจะไปถึงขั้นที่ได้แต่งงานกันหรืออะไรก็ว่ากันไป ที่ผ่านมาเขาใส่หน้ากากนะ เพราะเขาเรื่องเยอะมากเขาเป็นคนที่ว่า ใช้เวลาได้ฟุ่มเฟือยเหลือเกิน Open your mind นะคะ เปิดใจคุยกันนี่ไงใต้สำรับเป็น Express your love เขาจะเป็นรักแบบครั้งใหม่แล้วมาเป็นแบบก้าวกระโดดเลยนะเร็วมากๆจากที่ว่าช้ามากๆก็จะเร็วมากๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็คือโดยสรุปเป้าหมายของคนคนนี้คือ เรื่องงานเรื่องเงินมาเป็นที่หนึ่งแล้วก็ เขารักตัวเองมากๆ เพราะเขาเคยไปเจอเรื่องที่มันไม่ดีมาก่อน แล้วคุณเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายในชีวิตของเขา ที่เขาอยากที่จะ นำมาอยู่ในชีวิตเป็นเรียกว่า คอยปรึกษาหารือกันเขาอาจจะไม่ได้เน้นในด้านที่ว่า หวานแหววอะไรมากเพราะคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่พูดหวานจีบไม่ค่อยเป็นแต่เขาก็อยากได้คนที่มาทำไม คอยอยู่เคียงข้างกันเวลามีปัญหาหรืออะไรได้ปรึกษากัน ได้จูงมือกันไปไหนต่อไหนข้ามพ้นปัญหาไปด้วยกัน เขาเก่งแค่ไหนยังไงเขาก็ต้องการคนมาอยู่ใกล้เขาก็ต้องการคนกอดคนที่มาอยู่แนบชิดเคียงหมอนนะเขา เป็นเนื้อคู่กันเป็นอะไรที่อยู่กันไปยาวๆนานๆเนี่ย บอกแล้วไงยิ่งสูงยิ่งหนาว Emperor ก็ Emperor เถอะ นะยังไงก็ยังต้องการคนแห่งใจอยู่ดีนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ในครั้งนี้ ข้อแผนก็มีผลิตภัณฑ์นะคะ เทียนหอม 3 ตลับ 300 โอนส่งฟรีทั่วประเทศไทย น้ำปรุงดอกไม้ไทยนะคะ ซื้อเป็นของฝากของขวัญในช่วงปีใหม่ได้นะคะ ที่กำลังที่จะมาถึงดีแก่ใจ จุดไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ ขอสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น น้ำหอมก็นี่ไงเป็นลูกกลิ้งเนี่ยทาตามซอกคอ ข้อพับต่างๆ หรือแตะที่จมูกก็ได้ เวลานอนเอาไว้ที่หมอนอะไรประมาณนี้นะ มันจะหอมชื่นใจ ก็จะมีกุหลาบมะลิ ดอกไม้ไทยอ่ะเกือบทุกกลิ่นเลยนะคะ ถ้าใครเลือกไม่ถูก แพนก็จะช่วยเลือกให้ตามหน้าโปรไฟล์ของคุณนะคะ จัดส่งฟรี 3 อย่างนะคะ 3 ชิ้นง่ายๆ 3 ชิ้น ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่วันนี้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปของแพนนะคะ ก็ค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์นะคะ ก็ขอขอบคุณมาก ติดตามกันไปอย่างนี้นานๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย